ทำนายดวง สิบสอง นักษัตร รายเดือน ประจำเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดปีระกา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงจีนโบราณ เป็นศาสตร์พยากรณ์เก่าแก่ที่ใช้ทำนายทายทักดวงชะตา ในรูปแบบของปีนักษัตร ซึ่งประกอบไปด้วย สิบสอง นักษัตรด้วยกันครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายนที่เป็นเดือนก่อนเข้าสู่สิ้นปี หลังจากที่ฝนตกชุกมาหลายเดือน เดือนนี้ท้องฟ้าเปิด อากาศสดใสเย็นสบาย เหมาะแก่การท่องเที่ยว การเดินทางสัญจร เตรียมเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ ซึ่งจะเต็มไปด้วยความสุข รอยยิ้ม เกิดความคึกคัก มีชีวิตชีวา ทางด้านปัญหาอุปสรรค เรื่องเลวร้ายต่างๆ จะเริ่มคลี่คลาย หมดลงไป มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ และก็ต้องบอกว่าเดือนนี้มีหลายดวงดีขึ้น เกิดสิ่งดีๆเข้ามา มีข่าวดีที่รอคอย มีความสุข ความสมหวัง กับหลายสิ่งหลายอย่าง หลายเรื่องราว เหตุการณ์ ทั้งเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ ที่ดีเด่นมากขึ้น ส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างชัดเจนครับ จากนี้เรามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณมีเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรบ้างในเดือนนี้ เราไปดูรายละเอียดดวงต่อไปจากนี้ครับ ภาพรวมดวงชะตาประจำเดือนนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าดวงมีการปรับตัวดีขึ้นในหลายเรื่องด้วยกันครับ ที่เด่นๆจะเป็นดวงทางด้านการเงินและโชคลาภที่เป็นสองด้านหลักๆที่พ้นจุดตกต่ำแล้วกลับมาดีขึ้นในเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ เดือนนี้จะทำอะไรก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่ครับ มีการหมุนเงินใช้จ่ายกันคล่องตัวขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินได้ทอง เรียกว่าโชคดี มีโชคเข้าข้าง ดวงหนุนนำให้มีเงินมีทองเข้ามาดีขึ้น ถือเป็นจังหวะที่ดีครับ ดวงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากก่อนหน้านี้ใครมีปัญหาเรื่องเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สิน รายได้ไม่พอกับรายจ่าย หาเงินยากลำบาก เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ได้มาก็ต้องมีเรื่องจ่ายออกไปตลอด มีปัญหาเสียเงิน เสียทรัพย์ เสียรู้คน ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทั้งหลายแหล่ จะเริ่มคลี่คลาย หมดไป ฐานะการเงินปรับตัวดีขึ้น มีเงินมีทองเข้ามามากขึ้น มีรายได้ มีกำไร หาเงินคล่องตัวมากขึ้น รายจ่ายเริ่มลดน้อยลง หนี้สินทุเลาเบาบาง มีทางออก ทางแก้ไขที่ดี หรือหมดหนี้หมดสินได้ ก็มีโอกาสเช่นกันครับ จึงเรียกว่าเดือนนี้เป็นต้นไป เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมา ได้จับเงินก้อนกันมากขึ้น หมุนเงินคล่องตัวไม่สะดุด ฐานะการเงินดีวันดีคืน กลับมามีชีวิตที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นครับ ความกังวลเรื่องภาระหนี้สินจะหมดไป หรืออย่างน้อยก็เบาลงเยอะครับ เพราะอาจจะมีช่องทางดีๆ มีทางออกทางแก้ไข หรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องเงิน ให้รอดพ้นจุดต่ำสุดไปได้ในที่สุดครับ ส่วนอีกด้านที่ดีเด่นไม่แพ้กัน ก็คือทางด้านโชคลาภครับ ที่รอบนี้จัดเต็มทั้งสองเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น เรื่องแรกคือเรื่องเสี่ยงโชค ลาภลอย ถูกรางวัล เดือนนี้มีโอกาสมากทีเดียวครับ มีโอกาสได้โชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ รับทรัพย์กันชื่นใจ ต้องบอกก่อนว่าดวงโชคลาภดีๆแบบนี้จะต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาเลยทีเดียวครับ ก็แปลว่าไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าคุณจะโชคดีมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเข้ามาแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อนครับ หรือบางคนดวงดีหน่อยได้โชคกันหลายหนทั้งเดือนนี้และก็เดือนหน้าก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันครับ ส่วนด้านที่โชคดีอีกเรื่องก็คือการได้มาในรูปแบบของทรัพย์สินสิ่งของชิ้นใหญ่มีราคาสูงประเภทที่ดินบ้านอาคารมรดกตกทอดหรืออสังหาทุกชนิดครับ หรืออาจจะเป็นความโชคดีที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะซื้อเองพ่อแม่ยกให้เป็นมรดกไปทำสินเชื่อกู้ซื้อบ้านก็จะผ่านง่ายไม่มีปัญหาติดขัดแต่อย่างใดครับ สรุปว่าเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีดวงโชคลาภดีเด่นมีโอกาสได้ลาภลอยถูกหวยถูกรางวัล และยังจะได้โชคจากอสังหาริมทรัพย์มรดกตกทอดบางคนอาจจะได้ทั้งสองแบบหรือได้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือบางคนอาจจะซื้อเลขที่บ้านแล้วถูกรางวัลใหญ่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันครับ เรามาดูเรื่องการงานกันต่อครับ ต้องบอกก่อนว่าดวงการงานระยะนี้มันไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่นะครับ มันมีจุดหักเหบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนไปจากเดิมกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานโดยตรงครับ ถ้าดวงลักษณะนี้ตามตำราท่านว่ามีดวงเปลี่ยนงานสูงครับ ซึ่งลักษณะของการเปลี่ยนงานก็จะมีหลายแบบหลายลักษณะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นลาออกไปสมัครงานที่ใหม่อันนี้ชัดเจน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการโยกย้ายงานเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนแผนกปรับตำแหน่งเลื่อนขั้น หรือสุดท้ายไอ้แบบนี้แย่หน่อย คือต้องลาออกจากงานกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ถูกให้ออกจากงานหรือบริษัทปิดกิจการอะไรประเภทนี้ครับก็ต้องระวังกันไว้หน่อยมองหาทางหนีทีไล่ไว้ก่อนล่วงหน้าก็ไม่เสียหายอะไรครับ เราไม่รู้หรอกนะครับว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น งานที่มั่นคงอาจจะไม่มั่นคงเสมอไป เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทครับอย่านิ่งนอนใจ ควรจะมองหาลู่ทางเผื่อไว้บ้างย่อมดีและปลอดภัยกว่าครับ เพราะเมื่อถึงวันนั้นเราจะได้มีที่ไป ไม่ใช่เคว้งคว้างอยู่กลางอากาศหาทางไปต่อไม่เจอ เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นข่าวเรื่องปลดพนักงานบ่อยขึ้นครับ หรือสมัครใจลาออกก็แล้วแต่ครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานมานานหลายปีอายุมากแล้วอย่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไป ถ้าถูกเลิกจ้างตอนนี้ก็คงแย่น่าดูนะครับ สิ่งที่แนะนำคือให้หาลู่ทางสำรองเผื่อไว้บ้างมันจะดีกับคุณเองเมื่อถึงเวลานั้น ส่วนใครที่อายุยังไม่มากก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนด้วยครับอย่ารอให้ถึงวันนั้นเดี๋ยวจะไม่ทันการด้วยความห่วงใยสำหรับแฟนๆช่องดูดวงของผมทุกคนครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยก่อนจากกัน ระยะนี้ให้ระวังด้านสุขภาพร่างกายไว้สักหน่อยครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเกิดการอักเสบเคล็ดขัดยอกหกล้มเจ็บตามเนื้อตัว ระยะนี้การเดินเหินต่างๆการขึ้นลงที่สูงต้องระมัดระวังให้ดีครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าปีนป่ายขึ้นที่สูงอาจจะพลาดพลั้งเจ็บตัวตกลงมาได้ลำพังคนหนุ่มสาวก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่คนอายุมากๆยิ่งต้องระวังตัวให้มากเจ็บแล้วจะหายยากครับ รวมถึงเรื่องของการแพ้ต่างๆอย่างแพ้ยาแพ้อาหารแพ้สารเคมี เรื่องเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันครับมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆก็ต้องปกป้องตัวเองให้ดีครับ